สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ พามาชมที่ร้านนะครับ บรรยากาศที่ร้านค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ วัสดุก่อสร้างและ ของชำนะครับ สำหรับใครที่ สนใจนะครับ คิดอยากจะเปิดร้านนะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับ จะเปิดร้านของชำหรือจะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับพิจารณาเอาเองนะครับว่าการบริหารจัดการกำไรนะครับ แต่ละอย่างครับจะอยู่ที่ เท่าไหร่พอไปไหวไหมนะครับ สำหรับฟาร์มเจริญทรัพย์ก็อยู่ที่ 3 ปีกว่าแล้วนะครับนี่ครับ ก็ขยับขยาย ตามกำลังนะครับ ตามโอกาสนะครับ <laughs> อยู่ที่สถานะการขายของด้วยนะครับนี่ถ้าขายดีก็ ไปได้ดีนะครับ ถ้าเงียบก็อย่างว่าแหละครับ บรรยากาศสดๆนะครับณเวลา บ่ายโมงนะครับ ร้อนมากนะครับมันจะฝนมันจะร้อนยังไงไม่รู้นะครับนี่ ทั้งฝนทั้ง แดดนะครับ อันนี้ส่งของนะครับ ส่งเหล็กส่งเสาส่งปูนนะครับวัสดุก่อสร้างเนาะ นี่ครับโอ้ร้อนนะ กับวันไหนนะครับที่ขายดี นะเกี่ยวกับ พวกโครงสร้างนะครับนี่ กัลวาไนซ์จะถูกกว่าเหล็กดำนะครับ ทุกวันนี้ ใครที่จะเล่น เหล็กนะครับ แล้วก็ขายดีกว่านะครับ เหล็กดำนานๆจะออกที่นะครับ เหล็กดำส่วนมากเขาจะเอาไปทำ เป็นเหล็กโชว์นะครับ ทำโครงหลังคาทำลานจอดรถแบบโชว์เหล็กนะครับ มันก็จะแข็ง จะต้องทาสีนะถ้าเหล็กดำกับวันไหน ก็ทาได้นะครับ แต่ส่วนมากไม่ได้ทา จะพ่นแค่รอยเชื่อม นะครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับก็จะ ขาย ฝืดนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยดีเหมือน ช่วงหน้าแล้งนะ เพราะคน ลงไร่ลงนาหมดนะครับ ไม่ค่อยได้ต่อเติมสร้างบ้านนะครับ เหล็กตอนนี้เหล็กราคาขยับขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ราคาถือว่าถูกอยู่ นะครับ ก็ยังแปลกนะครับ หน้าฝนทำไมขยับขึ้นนะครับก็ขึ้นไม่เยอะนะครับ ขึ้น70 ตังค์ นะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ ก็ใครคิดจะก่อสร้างก็ช่วงนี้ก็ถูกนะครับ เหล็ก ต่อเติมนะครับ สร้างบ้าน หรือใครอยากจะสร้างบ้าน ไม่มี ช่างนะครับ ไม่รู้ อาจติดต่อฟาร์มเจริญทรัพย์ได้นะครับ ตอนนี้มีทีมงานคุณภาพนะครับ รับสร้างบ้านแล้วก็ทั้งค่าแรงทั้งค่าของนะครับ ได้หมดทุกอย่างนะครับ รับรองนะครับ ถูกแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ทำมาหลายหลังแล้วนะ แรกๆที่ไม่กล้ารับเพราะว่ายังไม่รู้จักช่างนะครับ เราเปิดร้านมา3 ปีปุ๊บเรารู้ว่า ช่างคนไหนฝีมือช่างคนไหนทำได้นะครับ ไม่โกงไม่หนีนะครับ จนเรารู้ใจทั้งหมดนะช่างแต่ละคน จนได้มาร่วมงานด้วยกันนะครับ จนทำ มาเยอะแล้วนะครับ ก็ปีหนึ่งแล้วแหละครับที่รับเหมามานะ ก็เลยกล้ารับนะครับโซนอีสานนะครับ ทั้งสร้างบ้านทั้งต่อเติมได้หมดนะครับ เพราะเหล็กเรามีนะครับ คุณภาพ เหล็กเราเองนะครับ ก็ทำให้ราคาที่มัน drop ลงหน่อยนะครับ ของเรามีทั้งหมดนะครับ วัสดุก่อสร้างนะ ถูกที่สุดนั่นแหละในโซนนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงขายปุ๋ยด้วยนะครับนี่ ปุ๋ยเดี๋ยวไปดูปุ๋ยกันหน่อย ปุ๋ยก็จะขาย ยูเรีย ตอนนี้ยูเรียจะขายดีกว่า นะครับ ช่วงแรกๆนี่ครับ เมื่อกี้ฝนตกครับก็เลยย้ายเข้าไป ปกติจะใช้ รถโฟล์คลิฟต์ยกออกมานะครับ ก็จะเป็นยูเรีย กระต่าย อันนี้ขายได้เกือบ100กระสอบแล้วนะครับ ผมจะลง ไม่ได้ลงเยอะนะครับ จะลงทีละ30 30นะ เพราะพื้นที่เราจำกัด เพราะว่ารถส่งก็ส่ง ผ่านเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้สั่งแบบ เยอะ ถ้าสั่งเยอะก็เงินเป็นแสนนะครับ สั่งเรื่อยๆนะครับ ใกล้หมดแล้วก็สั่งอีกนะครับนี่ ปุ๋ยปีนี้ถูกมากนะครับ ยูเรียอยู่ที่700กว่าบาทนะ ปุ๋ยสูตรก็อยู่ไม่ถึงพันนะครับ แต่ก่อนมีแต่ 1,500 1,600นะครับ อย่างต่ำ 1,300 1,200นะครับ ตอนนี้700 800นะครับ นี่ครับ ใครจะเล่นปุ๋ยก็ต้องดูราคาด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นะหน้าปุ๋ย ก็จะแยกเป็นโซนนะครับ โซนไหนใช้ ตราอะไรก็ ต้องดูนะครับ แถวบ้านผมก็จะเป็นมงกุฎกับกระต่าย แล้วก็หัววัวนะครับที่ใช้กันนะครับ ที่เยอะที่สุด มีหัววัวกระต่ายมงกุฎ นะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ยูเรียออก ออกดี น่าจะได้เกือบ100กระสอบแล้วแหละนะครับยูเรีย ที่ขายมานะครับประมาณเดือนหนึ่งแล้ว นะครับ รอบ2น่าจะเป็นพวก18 8 8 16 8 8 16 16 8นะครับแล้วก็15 15นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่จะเล่นปุ๋ย นะครับ กำไรไม่ได้เยอะนะครับแต่เน้นว่าต้องมีขายนะครับ เป็นช่วง นี่ครับเครื่องตัดหญ้าก็มีเครื่องตัดหญ้าก็ออกไปแล้ว3เครื่องนะครับนี่ก็เป็นช่วงนะครับช่วงของเขา เนาะ เพราะช่วงนี้หญ้ามันขึ้นตามคันนานะครับพวก เครื่องตัดหญ้าใบตัดหญ้านะครับ ก็จะขายดีเราก็ต้องดู ฤดูกาลนะครับช่วงที่ไหนอันไหนที่เราพอจะขาย ที่ลูกค้าพอจะหานะครับแล้วก็เอามาขายนะครับเนี่ยออกไปแล้ว3เครื่องเนี่ยเหลืออยู่4เครื่องมันมี2จังหวะกับ4จังหวะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของชำนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีกำไรนะครับ <laughs> อันนี้เสริมเฉยๆครับเหล้าเบียร์นะครับ ส่วนในตู้แช่นั้นก็เอาไว้ให้ลูกน้องกินนะครับ <laughs> ตอนเที่ยงมันก็มาหยิบเอานะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ งานมันหนักนะครับ งานมันหนักก็จะเป็นพวกปูนเสา แบกทั้งวันนะครับส่งของทั้งวันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับฟาร์มเจริญทรัพย์ ก็จะ มีข้อแตกต่างบิน นี่มาบินให้แสงหน่อย ฮะ540 บาท เราเขียนเลขบัญชีไปแล้วเขาโอน
540 เราก็ คูณ7
ร้อนนะครับนี่เหมือนจะฝนนะครับ ดูครับแดดหน้าร้านนะครับ อันนี้จะเตรียมไปส่งก็จะให้ไปสัก3คนเลย มันมีเสาด้วยนะครับ อยู่ปั๊มน้ำมันคนหนึ่งนะครับ ก็เรื่อยๆนะครับสำหรับวัสดุก่อสร้างนะครับนี่ลวดหนามก็มีนะครับ ช่วงนี้ก็ลวดหนามออกเยอะเหมือนกันนะครับหมดไปเลทหนึ่งแล้ว เพราะว่าคนเขาไปล้อมรั้วนะครับ เสารั้วก็ขายดีนะครับ ล้อมรั้วกันวัวกันควายนะครับเพราะว่า นาข้าวมันเริ่มเขียวขจีแล้วนะครับ ป้องกันวัวนะครับที่จะเข้าไปลุย ที่นาของชาวบ้านนะครับ เสียดายพื้นที่เราจะแคบนิดนึงนะครับ พื้นที่แค่1ไร่2งานนะ ไม่เป็นไรนะครับมีแค่ไหนก็ เอาแค่นั้นนะครับ ค่อยขยับขยายกันไปนะครับ นี่ครับ3 ปีแล้วได้โฟล์คลิฟต์แล้วคันหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ กิจการเรา ค้าขาย เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนไม่ดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ทำให้มันดี ให้มัน พอไปได้นะครับ ชาวบ้านก็มีกำลังที่จะ อุดหนุนนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ นี่ลูกค้าก็เพิ่งสั่ง ไม่ถึงชั่วโมงนะไปส่งแล้วนะครับ ส่งเร็วนะครับ รวดเร็วทันใจครับ จน ช่างแก <laughs> บอกว่า น่าจะมีเจ้าเดียวนะครับที่ส่งของที่ไวที่สุดนะครับผมก็เน้นแบบว่า ต้องเอาให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะรถส่งของแล้วก็ 3-4 คันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ คนขับเราก็เป็นทุกคน นะ ส่งด่วนนะครับส่งด่วน ทั้งส่ง เงินเซ็นแล้วก็มีผ่อนจ่ายแล้วก็มีนะครับ ครบทุกบริการนะครับ มีบริการผ่อนจ่ายได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเงินสดนะครับ ก็มีเงื่อนไขแล้วแต่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์ สวัสดีครับ